พี่นนท์วันนี้ไปเดทแทนแนนหน่อยนะ ฮะ อะไรนะ น่านะ เราเป็นแฝดหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะ เขาไม่รู้หรอก หนูติดธุระจริงๆ ก็เลื่อนนัดไปก่อนสิ ไม่ได้ เขาเป็นพี่ชายของเพื่อน นะนะ ถือว่าช่วยน้องสแกนผู้ชายไง เฮ้อ สแกนบ้าอะไร ดูก็รู้ว่าแค่อยากให้เรามาปฏิเสธให้เฉยๆ สวัสดีครับน้องแนนใช่ไหม เฮ้ย นี่มันพี่จอมทัพประธานนักเรียนนี่หว่า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เหงื่อออกหน้าซีดเชียว เออ แนนแพ้อากาศร้อนนะคะ งั้นเราไปหาที่หลบแดดกันก่อนไหมครับ ดูเป็นคนดีสมกับเป็นนักเรียนดีเด่นเลยแฮะ เฮ้ เฮ้ย ใกล้เกินไปแล้วนะไอพี่จอม อย่านะเว้ย เอ๊ะ ไงครับ ถอดวิกออกแล้วรู้สึกสบายขึ้นไหมน้องนนท์ พ- พี่รู้ได้ไงอะ อย่ามาดูถูกกันสิครับ กะแค่แยกคนที่ชอบกับแฝดน้องของเขาให้ออกนะ ทำไมพี่จะทำไม่ได้ล่ะครับ